ครับ
พอดีไปไหนครับวันนี้
วันนี้น้องภักดีไปล้างรถครับ
ไป โอ้การแต่งตัว มาตรฐานครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ
ดูดิ พ่อดูนี่
วันนี้ภารกิจน้องภักดีไปล้างรถพี่อัศวิน
พ่อคุณพ่อดูนี่สิ พ่อ ตรงนั้นเขาก็ หินด้วยอะครับ
ไปขึ้นรถ นี่ครับ ภารกิจน้องภักดีวันนี้ล้างรถครับ นั่งหลังวะ
นั่งหลังกระบะเหรอ
นี่วันนี้ไปล้างพี่อัศวินครับ
สุดยอดไหมล่ะ
ไปขึ้นรถ
ไม่แต่ขี้ตม
ขึ้นรถเลย
เราไปลุยขี้ตมมา
นี่มาถึงแล้วครับสถานที่ล้างรถ พร้อมครับวันนี้การแต่งตัว ปิดประตูด้วยครับ ด้านนี้ด้วยเหรอ ไม่แน่นโลกปิดแน่นๆครับ เย่
ไม่เบาๆเพราะว่าเดี๋ยวประตูรถพัง
ครับ กินน้ำก่อนครับ นี่ครับฉีดเสร็จแล้วก็ ถูครับทีนี้ มีน้ำยามาด้วยครับ ถูลูกถู เอาสะอาดสะอาดเลยเด้อ การแต่งตัว มาตรฐาน ใส่รองเท้าบูท ใส่หมวกกันแดดด้วย ถูเลยครับ เอาสะอาดสะอาดเลยเด้อ
เออแค่ไหนไม่รู้
เอาเหมือนป้ายแดงเลยอ่ะ
เหมือนป้าแดง วันนั้นเลยเหรอ
ครับ
ป้าแดง ล้างเสร็จ
นี่ครับน้องพอดีมาช่วยพ่อล้างรถครับวันนี้ ล้างพี่อัศวิน
มันคันใหญ่เหรอ
เอาใหม่ๆเลยลูก
ใช่ ใหม่เลย
โอ้ล้างล้อด้วยเหรอลูก นี่ล้างล้อด้วยครับ
ห้าก็
ล้อติดอะไรโอ้มีหินด้วย
สวยไหม
มีเอาหินออกด้วยเหรอ
ใช่ ตอนนั้นมันมีหินอยู่
ถูถู
ใช่ครับ
ถูลูกถู โอ้เอี่ยมอ่องเลยครับทีนี้ พนักงานล้างรถ ถูรอบคันเลย โอ้ นี่ครับหลังจากล้างเสร็จแล้ว เช็ดให้แห้งครับ โอ้ใหม่ไหมลูก
ไม่เหมือนวันนั้นเลย
โอ้เหงื่อซกเลย
ไม่เหมือนตอนนั้นเลยเนาะ
ใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยไหม
ใช่
ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงอะเนาะ
ใช่ เหมือนเลย
นี่ครับเช็ดลูกเช็ดให้แห้ง
สวยไหม
เสร็จแล้วครับล้างรถ พี่อัศวิน โน่นคนเช็ดรถ
สวัสดีกำลังใจให้ช่องน้องดี channel ด้วยครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเสร็จแล้วครับ
ว้าว เรียบร้อยแล้วครับภารกิจล้างรถ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เยี่ยมนี้แล้ว